ลองมาฟังเสียงแมวที่อยากกินต้นไผ่เงินกันนะคะ
ใครอยากกินไหม ใครอยากกินบ้าง เมียวเมียวเมียว <laughs> ใครอยากกินบ้าง โห ระงม ระงม เสียงร้องระงมเลย ใครบ้าง
ความวุ่นวายเนี่ยเริ่มจะก่อตัวขึ้นแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าฟังจากเสียงร้องเนี่ยนะคือนี่ก็คือการร้องอยากจะกินต้นไผ่เงินนะคะ ต้นไผ่เงินเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆสำหรับน้องแมวนะคะ ถ้าท่านใดเนี่ยยังไม่มีเนี่ยเลี้ยงน้องแมวแล้วยังไม่มีต้นนี้นะคะ ลองหาซื้อกันมานะคะ ราคาเนี่ยก็ไม่แพงนะคะ วันนี้นะคะผู้กองก็หลังจากที่ซื้อต้นไผ่เงินเนี่ยมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ วิธีการของผู้กองเนี่ยจะซื้อมาแล้วทิ้งไว้ก่อนนะคะ จะยังไม่ให้น้องแมวกินนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนขายเนี่ยเขาขายเอาเอาต้นไม้มาขายเนี่ยเขาจะใส่ปุ๋ยบำรุงรากบำรุงใบนะคะ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเขียวต้นไม้งามนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้กองซื้อมาเนี่ยจะตั้งทิ้งไว้แล้วรดน้ำอย่างเงี้ยประมาณอย่างน้อยเจ็ดวันนะคะ แล้วก็ถึงจะมาใส่มาตัดยอดให้น้องๆกิน แล้วเวลาครบเจ็ดวันแล้วเนี่ยผู้กองก็จะหลังจากที่ตัดไปแล้วเนี่ยก็จะมาหล่อใส่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของกระถาง แล้วก็เดี๋ยวพอเราหลังจากที่เราตัดไปให้น้องๆกินแล้วเนี่ย เจ้าใบของต้นไผ่เงินเนี่ยก็จะแตกยอดออกมาใหม่ เราก็จะสามารถตัดแล้วก็เล็มใบเนี่ยไปให้น้องๆกินในรอบต่อๆไปได้อีกนะคะนะคะ วิธีการเนี่ยก็จะตัดยอดนะคะ แล้วก็ ตัดตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดทั้งกระถางเลย วันนี้ผู้กองมีอยู่สี่กระถางนะคะ แล้วหลังจากที่ผ่านมาสักเจ็ดวันแล้ว จากที่รดน้ำจนคิดว่าพวกปุ๋ยหรือว่าสารเคมีต่างๆที่ คนขายต้นไม้เนี่ยเขาใส่มานะคะ คิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะนะคะ หรือจะมองเห็นน้องก้านกล้วยนะคะ อยากกินมาก แล้วพอตัดใส่ตะกร้าแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมาล้างน้ำอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ย เพื่อความสะอาดของน้องๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพอที่จะเอาเข้าไปในกรงแล้วเป็นยังไง นี่คือน้องชบาแก้วนะคะ น้องก้านกล้วยน้องชบาแก้วเนี่ยมารออยู่ก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
มีใครอยู่นะยอด พลอยพอพลอย ตายแล้วตายแล้วเสียงเจียวจ้าว ข้างล่างเนี่ยเพียบเลยไปลูกป่าป่าป่ามาแล้วมาแล้ว
วุ่นวายก็เกิดขึ้นทันทีที่เปิดประตูเข้าไปนะคะ ต้นไผ่เงินเนี่ยนะคะ นอกจากจะใช้เป็นไม้ประดับมาเป็นไผ่แคระขนาดเล็กนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะ คนที่เลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวหรือว่าเลี้ยงกระต่ายเนี่ยนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้นะคะ เขาก็จะซื้อมาให้น้องหมาน้องแมวหรือว่ากระต่ายเนี่ยแทะเล็มใบนะคะ เพราะว่าต้นไผ่เงินเนี่ยนะคะ เขาก็จะเจ้ามีเจ้าเอนไซม์ จะมีวิตามิน จะมีเกลือแร่ จะมีกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของน้องหมาน้องแมวหรือว่ากระต่ายเหล่านี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าพอน้องๆเนี่ยกินเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีการ ขย้อนพวกก้อนขนเนี่ยออกมานะคะสำรอกออกมาแล้วก็เจ้าต้นไผ่เงินเนี่ยจะช่วยเข้าไปขจัดก้อนขนในกระเพาะทางเดินอาหารของน้องแมวนะคะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาก้อนขนอุดตันในลำไส้นะคะซึ่งช่วยเรื่องระบบขับถ่ายลดการอักเสบนะคะแล้วก็ช่วยลดการท้องอืดอีกด้วยนะคะทำให้น้องแมวเนี่ยเวลาที่เขาขย้อนออกมาแล้วเนี่ยทำให้เขารู้สึกสบายตัวไม่อึดอัดนะคะแล้วก็เจ้าความสักๆของต้นไผ่เงินเนี่ยนะคะก็จะทำให้ช่วยไปขจัด สิ่งสกปรกที่ติดตามฟันด้วยนะคะแล้วก็ช่วยทำให้กลิ่นปากของน้องหมาน้องแมวเนี่ยสะอาดขึ้นอีกด้วยนะคะคือประโยชน์มากมายนะคะของเจ้าต้นไผ่เงินเนี่ยนะคะก็ลองหากันมานะคะผู้กองเนี่ยแจกไม่ทันเลยนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยอพอได้กลิ่นนะผู้กองคิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าได้กลิ่นหรือเปล่าเพราะว่าทันทีที่ตัดยอดเนี่ยเขาก็ร้องกันระงมแบบที่เห็นเลยนะคะ
ใจเย็นๆลูกใครไม่ได้ อ่ะแม่มีอีกอ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวนะใครยังไม่ได้
เห็นว่าทันทีที่เจ้าต้นไผ่เงินเนี่ยน้องๆได้กินนะคะเสียงก็เงียบไปในทันทีแล้วก็มีความน่ารักตลกเล็กน้อยของน้องชบาแก้วกับพ่อก้านมะยมของเขานะคะก็มีความน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะแล้วเจ้าตัวนี้นะคะก็ยึดเสียทีเดียวเลยยึดกะละมังไว้เลยนะคะจะเป็นพี่มือพี่เรืองนะคะตัวนี้ลงไปในกะละมังเลยแล้วก็ ยึดคนเดียวเลยนะคะยึดตัวเดียวเลยไม่แบ่งให้เพื่อนๆเลยเพื่อนๆก็อยากจะกินด้วยนะคะก็ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นนะคะแบบนี้นะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยทุกตัวเนี่ยก็อยากจะกินนะคะแล้วก็เวลาที่เขาได้กินแล้วมันมีประโยชน์มากมายแบบที่ผู้กองบอกมานะคะก็ลองไปหาซื้อกันมานะคะแล้วตอนแรกๆเนี่ยผู้กองก็ไม่มีความรู้เหมือนกันพอซื้อมาเนี่ยยกมาตั้งให้ทั้งกระถางเลยนะคะน้องๆก็เล็มเล็มยอดแล้วก็ปล่อยแห้งตายไปหมดนะคะวิธีการเนี่ยพอหลังๆมาก็เริ่มรู้แล้วว่าต้องใช้วิธีการตัดยอดมาแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างที่ผู้กองบอกแล้วผู้กองค่อนข้าง คิดอะไรเยอะนะคะอย่างเช่นเวลาที่ซื้อมาจากแม่ค้าเนี่ยนะคะจากแม่ค้าขายต้นไม้เนี่ยควรจะรดน้ำแล้วก็ให้เขาเนี่ยละลายปุ๋ยหรือว่าสารเคมีอะไรที่เขาใช้ตอนระหว่างที่จะเอามาขายเนี่ยต้นไม้เนี่ยเขาก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็แล้วแต่ให้มันดูงามดูดูเขียวดูดูน่าซื้อแหละนะคะเพราะฉะนั้น เจ้าสารเคมีที่เขาใช้เหล่านี้ผู้กองคิดว่ามันเป็นอันตรายกับทั้งคนหรือว่าน้องแมวด้วยถ้าถ้าหากจะต้องกินต้นไม้เหล่านี้เข้าไปนะคะก็ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะบ้าน
ก็อยู่ในความสงบเงียบเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะต้องแบ่งไปให้น้องๆกลุ่มเด็กพิเศษด้วยน้องๆแก๊งแมวดำด้วยนะคะ
ชาวบ้านก็กินกับเขาด้วย
ตัวก็เริ่มเงียบเสียงกันไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูน้องๆแก๊งแมวดำกันนะคะเดี๋ยวผู้กองจะลองถือเอาไปให้เขาดูนะคะดูน้องชบาแก้วนะคะพยายามจะสอดแทรกตัวเข้าไปหากลุ่มแก๊งน้องๆแมวดำนะคะผู้กองก็ถือกล้องสายไปหน่อยเพราะว่า เจ้าชบา ชบาแก้วเนี่ยจะอยากจะเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็พอเขาได้ยินเสียงพ่อปลาดุกเนี่ยขู่เขาก็กลัวนะคะ หันหลังวิ่งเลยทีเดียว ส่วนพ่อปลาดุกเนี่ยดูนะคะ
ปลาดุก อุ้ยไปแล้ว
ตัวนี้พ่อปลาดุกนะคะ ก็ดูโหดร้ายมากทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะผู้กองผู้กองคิดว่าเขาไม่ได้ร้ายขนาดนี้นะคะ ยิ่งยิ่งอยู่นานไปเนี่ยเหมือนยิ่งโหดมากขึ้น วันนี้นะคะผู้กองก็เอา ไผ่ไผ่ต้นต้นไผ่เงินเนี่ยนะคะ จะเอามาให้เขากินด้วย แล้วก็เอาอาหารเปียกเข้ามาด้วย อ่า พอผู้กองเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็จะต้องหนีวิ่งหนีขึ้นไปบนห้องใต้หลังคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ <laughs> พอขึ้นไปเนี่ยก็จะไปตั้งหลักอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ดูสภาพบ้านนะคะ กล่องลังเนี่ยผู้กองก็พยายามใส่ไว้ให้เขานะคะ เพราะว่าบางวันที่ฝนตกเนี่ยถ้าเขาหนาวเขาก็จะซุกตัวเข้าไปในนั้น
ได้ไม่โหดร้ายอย่างเงี้ยฮะ แม่ทะเลาะกันเอง ไม่ได้ลูกไปไปหนูหนีหนูหนีอ่ะแม่ไม่กวนละแม่ไม่ยุ่งแล้วแม่เอาอาหารมาให้แม่เอา แม่เอาไผ่แมวมาให้นะลูก ป่ะป่ะ พ่อปลาดุกกับแม่ใส่อันนี้มาลูกลูก มามาลูกดาวมาลูกดาวไม่ดุแล้วนะลูกนะนี่แม่เอาอะไรมาให้มาดูดิมา มีไผ่แมวด้วย โอ้โหแต่ละตัว โหดร้ายเหลือเกิน
นี่ก็คือน้องลูกดาวนะคะ ซึ่งตอนที่ดักมาเนี่ยยังตัวเล็กอยู่ แต่ตอนนี้หลายเดือนผ่านไปน้องๆก็โตกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ เจ้าลูกดาวเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เขาเนี่ยนะคะ ผู้กองคิดว่าเขาคงไม่ดุแล้วก็ไม่โหดร้ายขนาดนี้นะคะ และจริงๆแล้วผู้กองมองว่าน้องลูกดาวเนี่ยอยากจะมีเพื่อนเล่นซะด้วยซ้ำนะคะ บางทีเนี่ยเวลาที่ผู้กองปิดไฟตอนกลางคืนนะคะ เขาจะมานั่งคู่กันอยู่ตรงห้องกระจกที่มันมีกระจกขั้นตรงนี้นะคะ น้องๆกลุ่มน้องแมวปกติเนี่ยก็จะมานั่ง พอผู้กองออกไปเนี่ยเขาก็จะมามาแล้วนะคะ มากินไผ่แมว มากินอาหารเปียกที่ผู้กองเทไว้ แต่ว่าสายตาเนี่ยก็จะยังคงหันมาชำเลืองดูนะคะ ว่ามีใครมาแอบดูเขาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าผู้กองเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเขาก็จะวิ่งหนีขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาอีกเช่นเดิมนะคะอ่าตอนนี้น้องๆก็ลงมากินอาหารมากินไผ่เจ้าต้นไผ่เงินนะคะค่อนข้างหนักใจอยู่นะคะสำหรับน้องๆแก๊งแมวดำสามตัวนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยตอนช่วงสงกรานต์เนี่ยก็คิดว่าจะลองปล่อยเขารวมดูนะคะ แต่ทีนี้มันมีเหตุผลอยู่นิดนึงคือผู้กองเป็นห่วงน้องเล็กสองตัวน้องชบาแก้วกับน้องก้านกล้วย แต่เมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่าน้องชบาแก้วเนี่ยพอเห็นเพื่อนขู่เขาก็วิ่งหนีเหมือนกันนะคะพอปลาดุกขู่เนี่ยเขาก็วิ่งเอาตัวรอดเหมือนกัน ส่วนนี้อีกตัวนึงน้องเดอะมูนนะคะ เวลาจะออกมาให้เห็นเนี่ยเวลาที่มีของกิน เวลาที่มีข้าวคลุกปลาซาบะ เวลาที่มีอาหารที่กลิ่นหอมๆเนี่ยก็จะออกมานะคะ น้องเดอะมูน แล้วเดี๋ยวไปดูกลุ่มแก๊งเด็กพิเศษกันนะคะ นี่คือน้องโตโร่นะคะ วันนี้ก็เลยเอาเวลาที่มีอะไรเนี่ยก็จะแบ่งทั่วถึงทุกส่วนทุกโซนแหละนะคะ
โอ้ลูกโอ้ลูกอยากกินมา ลงลงลงโชว์ให้แม่ดูดิ อ่ะถ้าแม่ไม่อยู่จะลงไง อ่ะลงสิ
จริงๆแล้วเนี่ยน้องโตโร่เนี่ยสามารถไต่ไต่ลงมาไต่แล้วก็เอาก้นเนี่ยถอยหลังลงมาได้นะคะแต่ว่าวันนี้เวลาที่เห็นคนอยู่เนี่ยเวลาที่เขาเห็นผู้กองอยู่เนี่ยบางทีเขาก็เหมือนไม่อยากจะลงเองนะคะอยากจะให้อุ้มอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็วันนี้มีเจ้าต้นไผ่เงินเนี่ยเขาก็คงร้องที่จะอยากกินน้องกลุ่มนี้นะคะตอนนี้ฝั่งนี้ก็มีอยู่เจ็ดตัวนะคะตอนนี้ก็ถือว่า ทุกตัวสุขภาพแข็งแรงกันดีอยู่นะคะสำหรับกลุ่มแก๊งที่ ตรวจแล้วพบว่าเป็นลิวคีเมียนะคะเนี่ยนี่คือน้องฟินแลนด์แล้วก็ น้องจะมีน้องทุ่งนานะคะแล้วก็น้องโตโร่น้องสีฝุ่นน้องฝอยทองแล้วก็จะมีแม่โดโซะซึ่งเป็นแม่ของน้องเลกับน้องโตโร่นะคะน้องเลที่จากไปแล้วเนี่ยนะคะแม่โดโซะเนี่ยจะมีนิสัยเงียบๆแล้วก็จะ แอบนอนอยู่เงียบๆนะคะแล้วก็จะไม่แย่งชิงอะไรกับใครทั้งนั้นจะคอยกินเวลาที่เหลือเท่านั้นนะคะแม่โดโซะเนี่ยเป็นแม่แมวที่นิสัยค่อนข้างดีมากนะคะเดี๋ยวจะอุ้มน้องโตโร่ลงมานะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยถ้าผู้กองอยู่เนี่ยเขาไม่ลงแต่ถ้าผู้กองไม่อยู่เนี่ยผู้กองเคยแอบแอบแอบดูค่ะเขาก็จะถอยหลังโดยการเอาก้นลงมาแล้วก็ใช้ขาหน้าขาหลังเนี่ยค่อยๆไต่ลงมานะคะถึงแม้ว่าตาสองข้างเนี่ยจะมองไม่เห็นแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสบายมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เขาก็เรียนรู้แหละว่าตรงไหนเดินไปเวลาเดินเนี่ยเขาก็จะเดินช้าๆนะคะเวลาชนเนี่ยเขาก็จะเบรกทันว่าตรงไหนมีอะไรเขาก็ค่อนข้างจะเรียนรู้ได้นะคะสำหรับน้องแมวที่มองไม่เห็นแบบน้องโตโร่แบบนี้นะคะแล้วนอกจากกลุ่มแก๊งของน้องโตโร่แล้วเนี่ยนะคะอ่าพอเปิดประตูออกมาเนี่ยก็มาเจอน้องก้านกล้วยน้องอ่าชบาแก้วนะคะแล้วก็พ่อก้านมะยมเนี่ยชอบอยู่สูงสิงกันแบบนี้แหละนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลียเนื้อเลียตัวให้กันเนี่ยแต่ชอบเล่นด้วยกันนะคะสำหรับน้องก้านมะยมกับน้องก้านกล้วยน้องชบาแก้วพ่อกับพ่อกับลูกสองตัวเนี่ยนะคะ
ห้ามเข้านะห้ามเข้านะ
แล้วนอกจากน้องๆแก๊งเด็กพิเศษแล้วเนี่ยผู้กองยังมี
อ่าไหนไหนมาดูดิ
น้องแมวที่ป่วยนี่คือห้องสำหรับแมวป่วยเนี่ยนะคะก็แยกไว้
เอามามาโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาลูก
อ่าก็คือมีน้องมีช็อปอ่านะคะกับน้องตัวนี้คือน้องเรนโบว์นะคะน้องเรนโบว์ก็คือหนึ่งในหนึ่งในลูกของแม่เต็มถังซึ่งผู้กองช่วยเหลือมาจากปั๊มน้ำมันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะน้องๆสองตัวนี้อาการไม่ได้หนักอะไรนะคะแต่คุณหมอก็จะอยากให้แยกไว้เพื่อจะดูว่าเขาฉี่ดีไหมเออเป็นก้อนดีไหมอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแยกไว้ในบ้านได้แต่น้องตัวไหนที่ถ้าอาการหนักแล้วเป็นโรคที่ติดต่อกับน้องแมวในบ้านเนี่ยก็จะถูกแยกออกไปกรงนอกบ้านเลยซึ่งผู้กองมีอยู่สองกรงกรงสองเมตรคูณสองเมตรเนี่ยนะคะกรงเล็กๆเนี่ยมีเยอะมากแต่ว่ากรงใหญ่ๆเนี่ยเวลาที่น้องป่วยก็จะไม่อยากแยกไว้ในกรงเล็กๆก็จะใช้กรงใหญ่ๆนะคะเห็นวิ่งหนีไปแวบๆนั่นคือแม่สายรุ้งนะคะก็
เอามีช็อปมามีช็อปมาแม่
น้องๆก็ได้กินกันอิ่มหนำสำราญแล้วก็สุขสบายกันทุกตัวแล้วนะคะคงสบายใจกันแล้วนะคะสำหรับพี่น้องที่ติดตามน้องๆอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะท่านใดถ้าเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้มีคนมาเห็นช่องนี้กันเยอะๆนะคะแล้วก็ รายได้ทุกอย่างที่ผู้กองได้มาจากช่อง YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่มันคือค่าอาหารค่าทรายแมวค่า ค่ารักษาน้องๆนะคะแล้วก็ค่าดูแลน้องๆซึ่งมันจิปาถะมากๆนะคะค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าค่อนข้างสูงมากๆทีเดียวขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวหรือว่าอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายหรือว่ายาเห็บหมัดนะคะก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถสามารถทำได้นะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
ใส่ลงใส่ลง เดี๋ยวแม่ไปให้เดี๋ยวแม่ไปให้นะอยากกินเหรอ อ่ะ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  เลมอน เลมอน สไลด์นะ ใส่ลุงใส่ลุง ใส่ลุงมาหาแม่แม่เอามาให้แล้วใส่ลุง ใส่ลุงใส่ลุงเร็ว